เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Change with Me รักนี้สลับร่างโดยคุณนักเขียน sameejaejung ตอนที่ 25 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-book ก็ลองติดต่อสอบถามคุณนักเขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน รับไม่ได้ ผมรู้สึกตัวตื่นอีกทีในช่วงเช้ามืด เพราะได้ยินเสียงพยาบาลคุยกันและเข็นรถเข็นไปมา จึงได้ปลุกไอ้ที่หนึ่งที่ยังคงนอนหลับซบอกผมให้ตื่นขึ้น ถึงแม้ใจจริงผมไม่อยากปลุกมันแค่ไหน แต่ถ้าเกิดมีใครมาเห็นสภาพของเราสองคนตอนนี้ มันต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ๆผมกับไอ้ที่หนึ่งรีบสวมเสื้อผ้าและจัดการเตียงนอนให้มันเรียบร้อย แต่มันก็ทนความเหนียวและเหนอะหนะไม่ไหวจึงเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำเสร็จแล้วก็ออกมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ผมบ้าง เพราะคราบต่างๆมันก็เลอะตามตัวของผมไม่ใช่น้อย ขอบคุณนะที่รัก ผมยิ้มแล้วส่งจูบไปให้ที่หนึ่ง หลังจากที่มันเช็ดตัวให้ผมเสร็จ และใส่เสื้อผ้าให้อย่างเรียบร้อย มันจึงยิ้มน้อยๆแล้วก็เดินเอาผ้าเช็ดตัวไปซักในห้องน้ำซึ่งก็เป็นเวลาพอดีกับที่หมอและพยาบาลเข้ามาตรวจร่างกายของผม ตอนที่หมอถอดเสื้อเพื่อที่จะเช็ดบาดแผลตามร่างกาย ผมต้องเกรงและเก๊กหน้านิ่งแทบตายเพื่อไม่ให้หมอจับได้ว่าผมเพิ่งจะ มีเรื่องอย่างว่ามา ซึ่งไอ้ที่หนึ่งมันก็รอบคอบดีนะที่ไม่ทิ้งรอยจูบเอาไว้ที่เนื้อตัวของผมเลยนะแต่ตัวผมนี่สิกลับดูดมันจนเพลินเลยทิ้งร่องรอยเอาไว้จนทั่ว หมอบอกว่าอาการผมไม่น่าเป็นห่วงแล้วจะให้กลับบ้านได้เลย แต่ว่าต้องมาหาหมอตามนัดเรื่อยๆเพื่อเช็คกระดูก ซึ่งกว่าจะเริ่มติดก็ใช้เวลาประมาณ 4-6 สัปดาห์ ส่วนถ้าจะให้ติดสนิทก็ต้องใช้เวลาอีก 3-5 เดือน รวมทั้งหมดก็กินเวลาไป 4-6 เดือนเลยทีเดียวเฮ้ยอุตส่าห์คัดตัวบาสกว่าจะผ่านก็ลุ้นแทบตาย แต่ที่ไหนได้กลับลงแข่งเพียงแค่ครั้งเดียวก็ต้องไปสละสิทธิ์ มิหนำซ้ำการแข่งครั้งนั้นก็ยังไม่ใช่การแข่งจริงอีกต่างหากเซ็งจริงๆเลยเว้ย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ถ้าลืมอะไรกูไม่พากลับมาเอานะ ไอ้ที่หนึ่งหันกลับมาถามผมเมื่อเดินนำออกไปจนถึงประตู ไม่ลืมหรอกนะ เห็นกูเป็นคนขี้ลืมไปได้นะ ผมส่ายหน้าไปมาแล้วโอบไหล่ของไอ้ที่หนึ่งออกไปขึ้นลิฟต์ เพื่อลงไปสมทบกับพ่อและแม่ของผมที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งกำลังเคลียร์เรื่องค่ารักษาพยาบาลอยู่
ที่หนึ่งเอารถมาอยู่ใช่ไหมจ๊ะ ถ้างั้นกลับบ้านกันก่อนเลยก็ได้
แม่ผมหันมาคุยกับที่หนึ่ง โอเคครับ งั้นเราก็ไปกันเถอะ ประโยคหลังไอ้ที่หนึ่งหันมาพูดกับผม ก่อนที่เราสองคนจะเดินไปที่รถเพื่อตรงกลับบ้าน พอกลับไปแล้ว บางทีพ่ออาจจะด่ากูจนเสียงดังไปถึงบ้านมึงเลยก็ได้ แต่มึงก็ไม่ต้องสนใจหรอกนะ เดี๋ยวกูจะเคลียร์กับพ่อเอง ไอ้ที่หนึ่งพูดขึ้นขณะที่กำลังเลี้ยวรถเข้าไปในซอยบ้านของพวกเรา ได้ยังไงกันเล่า ใครจะไปยอมให้มึงถูกด่าคนเดียวล่ะ ไอ้ที่หนึ่งมันเป็นเมียผมนะ แถมเรื่องที่ทุกคนรู้เรื่องนี้ มันก็เป็นความผิดของผมที่ไม่อยากปิดบังด้วย แต่ผมก็ไม่คิดว่าพ่อของไอ้ที่หนึ่งจะแอนตี้รับไม่ได้ถึงขนาดนั้น ก็แล้วไงล่ะ คนที่ด่าก็เป็นพ่อของกูนี่ นั่นมันก็ใช่ แต่ว่ามึงโดนด่าเรื่องที่คบกับกูนะ เพราะงั้นกูก็ต้องรับผิดชอบมึงด้วยเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีแต่อะไรแล้ว นู่น พ่อมึงยืนตาขวางอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย แล้วผมก็ชี้มือไปข้างหน้า เพราะเห็นพ่อของไอ้ที่หนึ่งยืนกอดอกตีหน้ายักษ์อยู่หน้ารั้วบ้าน ดูท่าที่มาดักรออยู่ตรงนี้คงเพราะรู้มาจากพ่อผมละมั้ง ว่าเราสองคนได้กลับมากันก่อนแล้ว มึงรีบวิ่งเข้าบ้านไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจพ่อกูนะ ไอ้ที่หนึ่งพูดขึ้นหลังจากที่จอดรถแอบอยู่ข้างกำแพง เพราะพ่อมันยืนขวางประตูรั้วเอาไว้ เลยทำให้ไม่สามารถขับรถเข้าไปจอดข้างในได้ พูดเป็นเล่นเนอะ ใครจะไปยอมทิ้งมึงให้ถูกด่าคนเดียวเหรอวะ พูดจบผมก็ตัดสินใจเปิดประตูรถออกไปเพื่อจะเผชิญหน้ากับพ่อของไอ้ที่หนึ่งทันที นาทีนี้ต่อให้ถูกด่าถูกว่าหรือถูกทำอะไร ผมก็ไม่กลัวทั้งนั้น ผมยอมทุกอย่าง ท่านนั่นมันจะทำให้พ่อของมันใจอ่อนยอมรับเราสองคนคบกันได้ เนื้ออิดครับ ยกที่หนึ่งให้ผมเถอะนะ ผมโค้งตัวลงเกือบจะ90 องศาแล้วค้างเอาไว้อย่างนั้น ไอ้ที่หนึ่งที่เพิ่งวิ่งมาเลยยืนเก้ๆกังๆ ก่อนจะรีบโค้งตัวลงต่อหน้าพ่อมันเหมือนกันกับผม ผมขอโทษนะครับพ่อ ที่แอบหนีไปหาไอ้นักรบแล้วก็เอารถไปใช้ ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับ ตอนนี้สีหน้าของไอ้ที่หนึ่งดูเคร่งเครียดแล้วก็รู้สึกผิดมากจริงๆ มันคงกำลังลำบากใจมากเพราะไม่รู้จะเลือกทางไหน ถ้าเลือกผม พ่อมันก็ผิดหวัง แต่ถ้าเลือกพ่อตัวมันเองก็เสียใจ และผมจะยอมมองไอ้ที่หนึ่งเฉยๆแบบนี้โดยไม่ทำอะไรได้เลยงั้นเหรอ ไม่มีทาง ยังไงผมก็ต้องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งคนโง่ๆสมองทึบๆอย่างผม ก็นึกอะไรไม่ออกนอกจากนั่งคุกเข่าลง มองตรงไปยังพ่อของไอ้ที่หนึ่งและพูดขึ้นอย่างมั่นคง ผม นักรบนฤบดินทร์ศรีหโรจนภูวดล ขอสาบานต่อหน้าณอิฐและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลยว่า ผมจะรักและซื่อสัตย์ต่อที่หนึ่งอินทัศน์ พงษ์จิรชัยตลอดไป ผมจะอยู่ดูแลเคียงข้าง ในยามสุขยามทุกข์ และจะไม่ทิ้งที่หนึ่งไปไหน ถ้าหากวันใดผมผิดคำสาบาน ก็ขอให้ผมตายภายใน7 วัน ไอ้นักรบ ไอ้ที่หนึ่งอ้าปากค้างอย่างตกใจแล้วเขย่าที่แขนของผมไปมา มึงเป็นบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา คำสาบานมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะเว้ย เออ กูรู้นะ แต่กูมั่นใจแล้วว่าชีวิตนี้กูจะรักแค่มึงคนเดียว ยังไงกูก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ ผมพูดกับไอ้ที่หนึ่ง แต่ตากลับจ้องมองไปยังพ่อของมันอย่างมั่นคงและแน่วแน่ ถึงแม้ว่าในอดีตผมจะเป็นคนที่เสเพล และมั่วผู้หญิงไม่เลือกจนกิตติศัพท์เลื่องลือไปไกล แต่ตอนนี้ผมอยากให้พ่อของมันมั่นใจแล้วว่าผมได้เปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว ตลอดชีวิตนี้ผมจะรักและซื่อสัตย์กับไอ้ที่หนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งผมก็หวังว่าพ่อของมันจะเห็นถึงความจริงใจ และยอมยกมันให้กับผมสักที ผมกับพ่อของไอ้ที่หนึ่งจ้องหน้ากันอยู่อย่างนั้นโดยไม่มีใครหลบตา ไอ้ที่หนึ่งก็เห็นอย่างนั้นเลยเลิกเขย่าแขนผม ก่อนจะนั่งคุกเข่าลงด้วย แล้วก็มองตรงไปยังพ่อของมันเช่นกัน ในชีวิตนี้ ผมจะตั้งใจเรียน เป็นลูกที่ดี แล้วก็ทำให้พ่อภูมิใจมาโดยตลอด เพราะงั้นผมขอรางวัลให้กับชีวิตของตัวเองได้ไหมครับ ขอให้พ่อยอมรับและอนุญาตให้ผมกับไอ้นักรบคบกันเถอะนะ เราสองคนรักกันจริงๆครับ พอไอ้ที่หนึ่งพูดแบบนี้ ผมเลยเลื่อนฝ่ามือไปกุมมือของมันเอาไว้ ก่อนที่เราสองคนจะกุมมือกันแน่นและส่งยิ้มให้กัน แล้วหันไปมองยังพ่อของมันที่มองมาทางนี้นิ่งๆ ไม่พูดไม่จาเช่นเดิม เราสามคนหยุดนิ่งอยู่แบบนี้นานกี่นาทีแล้วผมก็ไม่อาจทราบได้ แต่ไม่ว่ายังไงถ้าพ่อของไอ้ที่หนึ่งยังไม่ยอมรับ ผมก็ไม่มีวันลุกขึ้นหรือหนีไปไหนแน่นอน ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะกี่นาที กี่ชั่วโมง หรือว่าข้ามวันผมก็จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด และทันใดนั่นเอง ปีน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  เสียงบีบแตรรถก็ดังขึ้นอยู่ที่ด้านหลัง แต่เสียงอันคุ้นหูแบบนั้นผมไม่จำเป็นต้องหันไปมองก็รู้ว่าต้องเป็นรถของพ่อผมแน่นอน ผมเลยมองจ้องหน้าของพ่อไอ้ที่หนึ่งต่อโดยไม่วอกแวกแม้แต่น้อย เมื่อไม่มีใครสนใจพ่อผมก็คงอดไม่ไหวเลยรีบลงมาจากรถ ก่อนจะรีบวิ่งตรงมายืนข้างๆพ่อของไอ้ที่หนึ่ง โดยมีแม่ของผมวิ่งตามมาสมทบด้วย นี่มันอะไรกันวะ ทำไมเด็กสองคนนี้ถึงได้มานั่งคุกเข่าต่อหน้าแกแบบนี้ คำถามนั้นทำให้ในที่สุดพ่อของไอ้ที่หนึ่งก็ยอมเปิดปากพูดออกมา เป็นคำแรกในรอบกี่นาทีก็ไม่รู้ แต่ก็เป็นการพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกใดๆได้เลย ลูกแกขอร้องให้ฉันยกที่หนึ่งให้ โถ่เอ้ยก็นึกว่าเรื่องอะไร เด็กสองคนนั้นมันรักกันก็ปล่อยมันคบกันไปเลยสิวะ จะไปกีดกันให้พวกมันเสียใจทำไม คำพูดของพ่อมันทำให้ผมยิ้มออกมาด้วยความตื้นตันทันที ผมไม่เคยรู้สึกรักพ่อมากเท่าวันนี้มาก่อนเลยจริงๆ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะคุณ อุ๊ยตายแล้ว ทำไมที่หนึ่งกับนักรบถึงได้มานั่งคุกเข่ากันอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
แม่ของไอ้ที่หนึ่งเพิ่งเดินออกมาจากบ้านถามขึ้นอย่างตกใจ แต่ในเมื่อไม่มีใครพูดอะไรออกมา แม่ของผมเลยเป็นคนตอบคำถามแทน
คือ นักรบกับที่หนึ่งกำลังขอให้คุณอิดอนุญาตให้พวกเขาคบกันน่ะ แต่ก็รู้สึกเหมือนว่าคุณอิดจะไม่ยอม
ประโยคสุดท้ายแม่ผมพูดด้วยน้ำเสียงอ้อมแอมและยิ้มแห้งๆ แม่ของไอ้ที่หนึ่งเลยหน้ามุ่ยและยกมือเท้าสะเอว
นี่มันอะไรกันคะคุณ ฉันนึกว่าเราคุยเรื่องนี้กันเข้าใจแล้วซะอีก ก่อนหน้านี้คุณก็บอกกับฉันว่า จะยอมรับในเรื่องที่หนึ่งกับนักรบคบกันแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่ไอ้ที่หนึ่งขึ้นเสียงใส่ เอ้า ยังไงกันล่ะเนี่ย ผมเลยหันไปมองไอ้ที่หนึ่งด้วยสีหน้างงๆและตกใจ ส่วนไอ้ที่หนึ่งก็ยักไหล่ยังไม่รู้เช่นกัน โธ่คุณ เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะยอมรับกันได้ง่ายๆหรอกนะ พ่อของไอ้ที่หนึ่งทำหน้าราวกับว่าโลกมันกำลังจะแตกสลายพังทลายลงในไม่ช้า
ถึงจะยากแต่ก็ต้องทำ ที่หนึ่งกับนักรบรักกันขนาดนี้คุณจะใจร้ายกีดกันได้ลงคอได้ยังไง หัดเข้าใจแล้วก็ยอมรับอะไรง่ายๆเหมือนคุณลิศซะบ้างสิ
พ่อถูกพูดถึงแบบนี้ พ่อของผมเลยรีบเอออพูดตามไปสมทบ
ใช่แล้วไอ้อิด เดี๋ยวนี้โลกมันก็หมุนไปถึงไหนแล้ว คนเพศเดียวกันรักกันไม่ให้เกลื่อนเมือง ที่นี่ไม่ใช่เมืองอโยธยาสมัยพุทธศตวรรษที่19นะเว้ย
พ่อผมกลอกตามองบนและเบะปาก คำพูดและการกระทำของพ่อทำให้ผมเกือบหลุดคำออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ แต่ก็ต้องสะกดจิตตัวเองให้มั่น และไม่วอกแวกกับอะไรทั้งนั้น แต่ก็นะ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศตอนนี้มันดูผ่อนคลายลงไปมากกว่าเดิมเยอะเลย
ฮึ แกไม่เป็นฉันแกก็พูดได้นี่เอริส
พ่อไอ้ที่หนึ่งหันไปมองพ่อผมและพูดมาอย่างไม่สบอารมณ์
ทำไมวะ ลูกฉันกับแกก็เป็นเกย์เหมือนกัน แล้วอย่างนี้มันจะต่างกันตรงไหน ทำไมต้องให้ฉันไปลองเป็นแกด้วยล่ะ
พ่อผมทำหน้างง เท่านั้นแหละพ่อของไอ้ที่หนึ่งเลยโพล่งออกมาด้วยความคับแค้นใจ
ก็ลูกแกเป็นหลัว ไม่ได้เป็นเมียเหมือนลูกฉันแกก็พูดได้สิ
คำพูดนั้นทำให้ทุกคนถึงกับเบิกตากว้างและอ้าปากค้างทันที ไม่เว้นแม้แต่ผมกับไอ้ที่หนึ่ง นี่อย่าบอกนะว่า ที่พ่อของมันกีดกันเป็นเพราะรับไม่ได้ที่ไอ้ที่หนึ่งเป็นฝ่ายรับ ไม่ใช่เรื่องที่มันมีแฟนเป็นผู้ชาย What the
ฉันว่าคุณชักจะไปกันใหญ่แล้วนะคะ รีบอนุญาตให้ที่หนึ่งกับนักรบคบกันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นก็ไม่ต้องกินข้าว แล้วก็นอนนอกบ้านไปเลย
แม่ไอ้ที่หนึ่งโพล่งออกมาอย่างสุดทน ทำเอาพ่อมันถึงกับสะดุ้งและรีบพยักหน้ารัวๆเพราะกลัวใจจะขาด
เอาละเอาละ พ่อยอมให้ลูกกับนักรบคบกันก็ได้
เท่านั้นแหละผมกับไอ้ที่หนึ่งก็ยิ้มกว้างออกมา แล้วรีบลุกขึ้นโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจ
แต่ว่าพ่อยังพูดไม่ทันจบเลยนะ
พ่อไอ้ที่หนึ่งกระแอมขึ้นเพื่อขัดจังหวะ สายตาของท่านดูเคืองหน่อยๆผมกับมันเลยต้องผละออกจากกันอย่างช่วยไม่ได้ แล้วเปลี่ยนมาเป็นกุมมือกันเอาไว้แทน
ถึงจะให้คบกันได้ แต่ว่าพ่อก็ยังไม่ยอมรับหรอกนะ ต้องเรียนจบได้ปริญญาก่อนนู่นละเข้าใจไหม
เข้าใจครับ ผมกับไอ้ที่หนึ่งขานรับพร้อมกันอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องคิด อีกแค่2 ปีพวกผมก็เรียนจบ อีก1 ปีต่อจากนั้นก็จะได้รับใบปริญญาแล้ว รวมระยะเวลาแค่3 ปีมันไม่เห็นจะนานตรงไหนเลย
ที่สำคัญต่อไปนี้ทั้งสองคนต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูเท่านั้น ห้ามปีนระเบียงไปหากันกลางค่ำกลางคืนเหมือนเดิมเด็ดขาด แต่จะว่าไป พ่อก็ปักตะปูไว้ที่ระเบียงแล้วนี่นะ ทำไมกลัวตายกล้าข้ามไปหากันก็เอาเลย
พ่อไอ้ที่หนึ่งยิ้มที่มุมปาก ผมเลยหันไปมองไอ้ที่หนึ่งอย่างงงๆเพราะไม่รู้ว่าที่พ่อมันพูดหมายความว่ายังไง คือ พ่อกูเทปูนแล้วก็ปักตะปูเอาไว้เป็นร้อยๆดอกตรงระเบียง เพื่อกันไม่ให้มึงปีนมาหากูนะ ไอ้ที่หนึ่งกระซิบบอก
เรื่องจริงปะเนี่ย
ผมอุทานและเบิกตากว้างอย่างอึ้งๆแต่ยังไม่ทันที่ไอ้ที่หนึ่งจะตอบผม พ่อของมันก็ดันพูดขัดขึ้นมาซะก่อน
จริง ถ้าไม่เชื่อคืนนี้จะลองพิสูจน์ดูก็ได้นะนักรบ
พ่อไอ้ที่หนึ่งยิ้มเหี้ยมเล่นเอาผมถึงกับขนลุกด้วยความสยอง ดูท่าพ่อของมันจะเกลียดผมมากเลยนะที่ได้เป็นผัวของไอ้ที่หนึ่งเนี่ย
พอแล้วค่ะคุณ เข้าบ้านได้แล้ว ดูซิแค่เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำเอาคนอื่นกลุ้มใจวุ่นวายกันไปหมด ยังไงฉันก็ต้องขอโทษแทนคุณอิดด้วยนะคะ
ประโยคสุดท้ายแม่ไอ้ที่หนึ่งพูดพร้อมกับค้อมศีรษะให้พ่อกับแม่ของผม ก่อนที่จะบิดหูและลากพ่อของไอ้ที่หนึ่งเข้าไปในบ้าน
หมดปัญหาแล้วนะไอ้ยอดชาย ถ้างั้นพ่อกับแม่เข้าบ้านก่อนแล้วกัน
พ่อผมพูดยิ้มยิ้มแล้วตบบ่าผมเบาๆ ก่อนจะชวนแม่เดินไปขึ้นรถแล้วก็ขับเข้าไปในบ้านส่วนผมกับไอ้ที่หนึ่งที่ยังไม่อยากเข้าบ้านกันตอนนี้ เลยหันหลังพิงกำแพงข้างๆกัน โดยที่ยังไม่ยอมปล่อยมือที่กุมกันอยู่ออกไปเลย เสียใจไหมที่ได้มาคบกับกู ไอ้ที่หนึ่งถามขึ้นโดยที่ใบหน้ายังแหงนมองท้องฟ้า บางทีมันอาจจะไม่กล้ามองหน้าเพราะกลัวกับคำตอบของผมก็ได้ ผมเลยกระชับมือของมันให้แน่นขึ้นเพื่อความมั่นใจ ก่อนที่จะตอบกลับไปอย่างไม่ลังเล ไม่เลยสักนิด ความจริงกูต้องถามมึงมากกว่าว่าเสียใจไหมที่มาคบกับกูเนี่ย มึงเนี่ยเป็นคนที่ perfect จะตาย ส่วนกูเนี่ยแม่งไม่มีอะไรดีเลยนอกจากหน้าตา พอผมพูดแบบนี้แล้วไอ้ที่หนึ่งก็หัวเราะออกมา ก่อนที่จะว่ายแขนมาดันศีรษะของผมให้หันไปชนกับศีรษะของมัน กูไม่ได้ perfect อย่างที่มึงว่าสักหน่อย ด้านแย่ๆของกูก็มีเหมือนกันละนะ ส่วนมึงก็ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาอย่างเดียวด้วย มึงยังเคยพูดเองเลยว่ามึงมีดีทั้ง3 ข้อนะ ทั้งหล่อแข็งแรงแล้วก็อึดไม่ใช่เหรอ ไอ้ที่หนึ่งพูดยิ้มๆ ไอ้นี่มันความจำดีชะมัดเลย เรื่องที่ผมพูดข้อดีเพื่อเสนอขายตัวเองให้มันแบบนั้นมันก็ยังอุตส่าห์จำได้อยู่อีกนะ เออ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายเนี่ยกูมั่นใจมากเลย ถึงจะหัวแตกแขนดิ้งแบบนี้แต่กูก็ยังทำไหว ถ้ายังไงเดี๋ยวคืนนี้กูไปหามึงที่ห้องนะที่รัก พูดจบผมก็ส่งจูบไปให้ที่หนึ่ง ถ้าไม่ติดว่าที่นี่คือหน้าบ้านผมคงจะจับมันจูบแรงๆสัก2 ทีไปแล้ว
ฮะ มึงจะบ้าเหรอ จำไม่ได้หรือไงว่าพ่อกูปักตะปูเอาไว้เต็มระเบียงเลยนะ
จำได้สิ แต่แค่ตะปูเนี่ย มันหยุดคนหื่นกามอย่างกูไม่ได้หรอกนะ พอผมพูดแบบนี้ไอ้ที่หนึ่งก็ทำหน้างงเลยนะสิ ผมเลยก้มลงไปกระซิบข้างหูของมันเพื่อเฉลยให้ฟังว่า ที่บ้านกูน่ะมีบันไดไม้ เดี๋ยวกูเอาวางผ้าแล้วเดินข้ามไปหามึงก็ได้ เพราะงั้นถึงพ่อมึงจะปักตะปูเอาไว้กี่ร้อยพันดอก มันก็ห้ามกูไม่ให้ไปหามึงไม่ได้หรอกที่รัก พอได้ยินแบบนี้ไอ้ที่หนึ่งก็เลยทำหน้าอึ้งแล้วอ้าปากค้าง ก่อนที่จะส่ายหน้าไปมาแล้วดีดที่หน้าผากของผมอย่างเต็มแรง
ให้ตาย มึงนี่มัน
หื่นไม่มีใครเกินจริงๆ
เอาสมองที่คิดเรื่องแบบนี้ไปใช้ในการเรียนดีกว่าไหม
เรียนไปก็ไม่ได้ใช้สักหน่อย ต้องเรื่องแบบนี้สิที่ได้ใช้จริงทุกวันเนี่ย คำตอบนั้นทำเอาไอ้ที่หนึ่งกรอกตามองบน และผละออกจากตัวผมไปเลย
กูไม่คุยกับมึงแล้วดีกว่า
คนบ้าอะไรคิดเรื่องอย่างว่าได้ทุก5 นาที ไอ้ที่หนึ่งส่ายหน้าไปมาพร้อมกับเดินไปเปิดประตูขึ้นรถเพื่อจะขับเข้าไปในบ้าน แต่ว่าผมก็รีบไปขวางเอาไว้ซะก่อน จนไอ้ที่หนึ่งต้องเลื่อนกระจกลงมาถามอย่างหัวเสีย
มีอะไรอีกอะ
4 ทุ่มเจอกันนะ อาบน้ำรอและเปิดระเบียงเอาไว้ด้วยแล้ว ผมพูดจบก็ก้มหน้าลงไปหอมแก้มไอ้ที่หนึ่งฟอดใหญ่ จนมันตกใจและเบิกตากว้างพร้อมกับอ้าปากค้าง ผมจึงใช้จังหวะนั้นที่มันกำลังชะงัก รีบหมุนตัวกลับและเดินผิวปากอย่างอารมณ์ดีเข้าไปในบ้าน เมื่อคืนยังกินไอ้ที่หนึ่งไม่เต็มอิ่มเลย เพราะงั้นคืนนี้ผมจะจัดบุฟเฟ่ชุดใหญ่แล้วกินให้สาสมใจเลยคอยดู เตรียมตัวเตรียมใจรับศึกหนักจากไอ้นักรบคนนี้ได้เลยที่รัก คืนนี้ไม่ต่ำกว่า3 ศึกแน่นอน เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ เดี๋ยว อันนี้ลืมจริง 25 25 นะครับ โอเค ยังไงก็ตอนหน้าเป็น ยังไงก็อะไรล่ะ ตอนหน้าเป็นบทส่งท้ายแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมี NC หรือเปล่า แต่ไม่น่าจะมีหรอกนะ ไม่น่ามีนะครับนะ โอเค ไม่มี ไม่มี ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียน sameejaejung ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ
ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์
ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์ได้กันเลยครับ จากน้อง วิโซโทสนะครับ เอาตรงๆนะ อันนี้ไม่ได้อวดนะครับ ผมรวยครับ ไม่ใช่ฐานะนะ แต่ผมมาชื่อรวย ใช่เปล่าน้องรวยเหรอ งั้นแสดงว่าต้องเท่าแขน <laughs> ใช่ไหม ไปดูคอมเมนต์ที่2เลยจากน้องศรีปทุมนะครับ นักรบที่1คุณพยาบาลมา ไม่ดูอะไรเลยเนาะ กำลังเมามันอยู่เนาะพยาบาลเปิด รับยารอบดึกนะคะ เรียบร้อย <laughs> ไปดูวันที่3เลยจากน้องสมหมายนะครับ ที่หนึ่งนักรบพวกเธอเนี่ยน่าอดใจไม่ไหว เธอนี่น่าอดใจไม่ไหวอ๋อโรงพยาบาลก็ไม่เว้นเบาได้เบานะน้องห้องไม่เก็บเสียง <laughs> เออก็จริงนะห้องมันไม่เก็บเสียงนะ <laughs> เอ๊ะใครมานั่งตบมือวะ พยาบาลที่เข้ากะงงเลยเนาะเอ๊ะเสียงใครตบมือวะแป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 ะอยู่งั้นนะเนาะ งงเลย ไปดูคอมเมนต์ที่4กันเลยครับจากน้องเทลิกานะสวัสดีค่ะเฮเบ้หนูติดเสียงเฮมากทุกคืนต้องได้ฟังเสียงเฮเบ้ก่อนนอนทุกคืนแสดงว่าถ้าไม่ได้ฟังจะนอนไม่หลับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยจากน้องไลท์เกมเมอร์นะคู่นี้มันโรมิโอกับจูเลียตชัดๆเลย เออว่ะโรมิโอกับจูเลียตที่เพ่งเลย <laughs> โคตรใช่เออใช่ใช่ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววัตนาเบ้จะส่งมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะเจ้าแมว
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง เออไม่ต้องกด